เพราะว่ามันไกล เรากระโดดไม่ถึงเราต้องใช้แผ่นนี้ เอาไปต่อกัน อันที่สาม อันที่สาม จะรอดไหมวางเรียบร้อย
ยอดอยู่
นี่คือประตูสู่อิสรภา
อุ้ย
พมือผู้คุมโอ้ย
บีบีบี
มันไม่ใช่ โอ้ย headshot ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห มีเพลงแดนซ์เลยนะผู้คุมใจเย็นสิ
มาพ่อโยอ่ะอ่ะอ่ะ
เราต้องวิ่งถอยหลังนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยผู้คุม เฮ้ย
กูมันใจ
คืออะไรผู้คุม แล้วบาซูก้าโอ้ยอยู่นี่เองต้อง headshot เท่านั้นเหรอ
ยาอี อีไอไปแก้ อีไอไปแก้
เอาเบอร์เกอร์ไปกินโอ้โหนี่มันคุกกี้แฮมเบอร์เกอร์คุกกี้
อี
คุกกี้อีกรอบนึง ให้ยิงตรงไหนยิงไหล่มัน ไม่ใช่ยิงตรงไหน ยิงไปเลย
ก็ป้าไปโยมาเย่
ยิงถอยหลังเดินถอยหลังแล้วก็ยิง เฮ้ยใจเย็นโอ้โหกระสุน สาดใส่เรา
มาไม่เปลี่ยน
เบอร์เกอร์นี่ แอปเปิล แฮมเบอร์เกอร์แขนขาดไปข้างนึงพายแอปเปิลแอปเปิลสีเขียวโอ้ยเอาอะไร เอาไปมะเขือเทศโอ้โห ซ้ำอีกทีนึงขอซ้ำนี่จบด้วยพายแอปเปิล อุ้ยใครอยากกินบ้างแอปเปิลไปกินโอ้ยอันนี้ส่งให้มนุษย์ต่างดาวไปอันนึง โอ้ยอันนี้ อ้าวไม่มีใครอยู่แล้ว
มันเอาไปเก็บ
เอาไปเก็บโอเคหาที่เก็บก่อนตรงนี้หรือเปล่ามีหน่วยสวาทอยู่ตรงนี้
ไม่ได้เอาไปเก็บตรงนี้ ไปเก็บตรงนี้
มันเก็บไม่ได้เดี๋ยวป้าหาที่เก็บก่อน หรือว่าเราต้องขึ้นรถนี่ไง อ๋อมันเรายังต้องใช้อยู่ เนี่ยเพราะว่ามันต้องไปสู้ข้างหน้าอีกเนี่ย เอา อันนี้คืออะไร โต๊ะ โอ้ยนี่มัน ลาสเวกัสหรือเปล่า เฮ้ย เนี่ย น้ำมันหมดแล้วเราต้องเดินเท้าแล้ว สู่ดินแดนที่เขวงขวาง ขอยิงนี่ไงมันยังใช้ประโยชน์ได้ เฮ้ยมีบันได
ไป
ตรงนี้มีบันไดขึ้นไป บันไดสวรรค์อีกแล้ว ไต่ขึ้นไปข้างบน โอ้ยไม่เจอใครเลย และก็ไม่มีอะไรเลย ขึ้นมาทำไม โอ้ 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 เอา โอ้ โอ้ เอา
อ้าว
ต้องไปริมตรงนี้ เอา ติด เรียบร้อย
โอเค
แล้วต้องไต่อันนี้ นี่ ขึ้นได้เหรอ สูงนะ มันสูงนะ เอ้าได้ด้วย ขออีกรอบนึง หุย ได้ หุย หุย ใจเย็น
ออกมาจะจบไปมีปุ๊บปุ๊บ
ต้องปุ๊บปุ๊บ อ๋อต้องกระโดดสองที ไม่ตายแล้วอุ้ย
ปุ๊บปุ๊บ
อันนี้ทีเดียวอุ้ย เอา ลงมาที่เดิม เฮ้ย
ปุ๊บ
เฮ้ย
ปุ๊บ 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 เอานี้มาอยู่กัน
เอ้า จะขึ้นมายังไง ล่วงมาอีกแล้ว เอ้า กระโดดยากนะ
โอเค
การที่จะเป็นนักโทษแหกคุกมัน ช่างยากลำบากเหลือเกิน อุ้ยไพรสั้น
อ่ะ
ไพรสั้น ไพรสั้น
ไปจ้า จ้า
อุ้ย
ไปจ้า ไปจ้า
อุ้ย
ไปจ้าไปจ้า
อุ้ย
ไปจ้า เย้
เรียบร้อยขึ้นมาได้แล้วสู่ยอดตึกเฮลิคอปเตอร์ของฉันอุ้ยครับอ้าว ซูก้าออกมาทำไม โอ้นี่มันประตูสู่อิสรภาพ บินไปแล้ว อ้าว
จบแล้ว
อะไร เป็น ranking อ่ะ
แฮปปี้ดี
เรียบร้อยจบแล้ว
ยายกุ้งบอกว่าเดี๋ยวยายกุ้งเข้ามานอนที่นี่เดี๋ยวตอนเช้าแกไป
ก็แล้วแต่ อ๋อนี่ยิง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 
ตัวเองอยากไปไหมอ่ะ
นี่ นี่
ไป
อันนี้คือเราจบแล้วใช่ไหม
ได้
โอ้จบแล้ว Doom Sky
อ้าวพี่ไปเลยไปหยอเหรอ
Super Speed Super Jump
อ้าวบ๊าบ้าไปไหน
Low Gravity
บ๊าบ้าไปจับตัวเหรอ
เอาเป็น อะไรดี Doom Sky แล้วกัน
บ๊าบ้าไปจับตัวเหรอ
นี่ เฮ้ย เอ้า เราใส่ชุดผู้คุม ตั้งแต่เมื่อไหร่ อุ้ย โว้โว้วิ่งเร็วมากโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนเฮ้ย ว้าว ว้าว โว้ยล่องลอยอยู่ในอวกาศนะครับตอนนี้โอ้ย โอ้ยตอนนี้อ้าว ทำไม อ๋อนี่ไงเราใส่ชุดผู้คุม อ๋อจะให้ซื้อเหรอ มันจบแล้ว เราเป็นผู้คุม
อาปะ
นี่ไง
นี่แม่กาเยนะ
เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ฉันมาทำงานใหม่นะ
เวีย
เฮ้ย นายกินเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยสะดือจุนเลย โอ้โหเสียง เราจะเป็นผู้คุม เฮ้ย นี่นายเป็นแรปเปอร์อยู่ข้างในห้องขังเหรอเฮ้ยมีสิทธิพิเศษเหรอ โอ้ เฮ้ยนายทำอะไร ฉันเห็นนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำงี้ไม่ได้นะเพื่อน เราอยู่วงการเดียวกันนะ มาทำงี้ไม่ได้มันเสียวงการนะเพื่อน เฮ้ย
เบียอย่าไปตาโยดตัวกา
เฮ้ยมิสเตอร์จอห์น นายมาทำงี้ไม่ได้นะ มันเสื่อมเสียวงการ ของเรานะ
ออกมาเป็นกระป๋องยา
ยี่
เอาอันมาเป็นตัวเหรอเนี่ย
แล้ว เราไม่มีกระบอง นักโทษก็ไม่มีอันนี้ให้ทำอะไร อ่ะ โอเค
ไอเป็นตัวเหรอ
โอ้
เราไอเป็นตัว
อ้าวออกไปไม่ได้แล้วด้วย อันนี้ คือ ให้ฉันมาทำอะไรเนี่ย
ไอจ๋ามา ไปตำรวจก้อยกา
เป็นตำรวจเป็นผู้คุม รอดักคนที่ออกมาใช่ไหม อ๋อ
นี่ตาไปโกโก้ก้อยกาเหรอเนี่ย
ไม่มีคนมาเลย คนแหกคุกหนีไปหมดแล้ว โอเค ไม่เป็นไร กดปุ่มก็ไม่ได้ โอเคเดี๋ยว
เราไปตามจอดรถกว่าไอ้
เราค่อยไปเฮ้ย กันดั้ม
กระจำเย่
กันดั้มไพรซัน นายไปอยู่ข้างในได้ไง บอกมาเดี๋ยวนี้
มันจะมีเอามาจานะเอามาจานะจิเอามาจานะ
นายออกเป็นหรือเปล่าเนี่ยมีลูกศรบอกเนี่ยออกมาสิ เข้าใจหรือเปล่า เฮ้ย ฉันพูดอ่ะได้ยินหรือเปล่านาย อ๋อนั่นไงถูกต้องแล้ว ปีนขึ้นไปตามลูกศร แล้วก็กระโดดลงมา ฉันจะตีหัวพวกนายนะ ถ้าพวกนายออกมา พวกนายกำลังออกมาใช่ไหม นี่ไง ออกมาข้างบน อ้าว ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวก็ออกมาตรงรูนั้นแน่นอน ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ อ๋อ ยังไม่ออก
ออกมา
ยังไม่ออกอีก ฉันเป็นผู้คุมแล้วนั่นเนี่ยโอ้ยใส่ชุดสีฟ้าแล้วชุดสีนั่นเจอแล้วหนึ่งคน มาจับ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 ขอจับปุ๊บ เอาเพื่อนไม่ช่วยจับเรา
เย้
เอา เพื่อนจับสิ เฮ้ย เอาเพื่อน โน่นน่ะหนีรอดไปหนึ่งคนแล้ว นี่ไงตัวกันดั้มมาแล้วเนี่ย จับ
จับแล้ว
จับสิ
เย้
เพื่อนอุ้ยเอา
เย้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 
น้ำเครื่องดื่ม เฮ้ย ช่วยนักโทษหนีเหรอ เนี่ย ตามไปเลย เอา ฉันวิ่งตามนักโทษไปแล้ว เอาโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไม่ไหว